Big back hair, uh, ice Ric Flair, uh, bitch on fleek.
สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปริมาณโปรตีนที่แต่ละกลุ่มต้องการในแต่ละวันนะครับ รวมไปถึงวิธีการทานโปรตีนยังไงให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดครับ โปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อทุกคนและกลุ่มอายุนะครับ แต่ความแตกต่างจะอยู่ที่ปริมาณที่แต่ละคนเนี่ยต้องการในแต่ละวันนะครับ หลักๆเลยจะดูจากอายุของเราและกิจกรรมที่เราทำนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่มีอายุมากขึ้นก็ต้องการปริมาณโปรตีนที่มากขึ้นนะครับ หรือว่าใครที่ออกกำลังกายมากหรือว่าทำกิจกรรมที่ active มากๆ ก็จะต้องการปริมาณโปรตีนที่มากขึ้นเช่นกันครับ เมื่อเราทราบปริมาณพลังงานที่เราต้องทานในแต่ละวันแล้วนะครับ เราสามารถกะปริมาณโปรตีนได้ดังนี้ครับ สำหรับคนทั่วไปที่มีสุขภาพปกตินะครับ แล้วก็ต้องการป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับ แนะนำให้ทานปริมาณโปรตีนเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัวครับ และสำหรับใครที่ต้องการรักษาปริมาณกล้ามเนื้อ แล้วก็รักษาน้ำหนักตัวไว้นะครับ แนะนำให้ทานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัวครับ และสำหรับใครที่กำลังไดเอทอยู่นะครับ ต้องการลดไขมันแล้วก็รักษาหรือว่าสร้างกล้ามเนื้อนะครับ อาจจะทานมากหน่อยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดสี่ กรัมต่อน้ำหนักตัวครับ แต่โดยเฉลี่ยทั่วไปแล้วนะครับสำหรับคนทั่วไปเราจะแนะนำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดศูนย์ กรัมต่อน้ำหนักตัวครับ ถ้าเราทานในปริมาณนี้นะครับ แล้วก็เพียงพอในแต่ละวันเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายของเราสามารถเผาผลาญพลังงานได้เต็มที่ช่วยรักษากล้ามเนื้อหรือสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายได้ดีครับ เมื่อเราทราบปริมาณโปรตีนที่ต้องทานในแต่ละวันแล้วนะครับ อีกเทคนิคนึงเลยเนี่ยที่อยากจะแนะนำเพื่อให้ร่างกายนำโปรตีนไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด นั่นก็คือการกระจายการทานโปรตีนออกไปทั่วทั้งวันครับ เพื่อจะได้มีกรดอะมิโนที่หมุนเวียนตลอดทั้งวันในร่างกายของเรา แนะนำให้แบ่งเป็น สี่ถึงหก มื้อนะครับ และในแต่ละมื้อของการทานโปรตีน ปริมาณควรจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัวกิโลกรัมครับ การแบ่งโปรตีนในแต่ละวันแบบนี้นะครับ จะช่วยทำให้ร่างกายของเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าการทานเยอะๆในมื้อเดียวครับ และอีกอย่างเลยนะครับ จะช่วยทำให้อิ่มท้องมากขึ้นด้วยครับ อย่าลืมนะครับว่าปริมาณโปรตีนที่เราต้องทานในแต่ละวันนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือการแบ่งปริมาณโปรตีนที่เราทานในแต่ละมื้อครับ เพราะว่าถ้าเราแบ่งโปรตีนออกมาในปริมาณที่พอดี ร่างกายก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับ โดยเฉพาะหลังการออกกำลังกายของเราครับ และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับ ก็คือแหล่งโปรตีนที่เราเลือกครับ แนะนำนะครับว่าเป็นโปรตีนที่มีกรดอะมิโนที่ครบ หรือว่าโปรตีนที่สมบูรณ์แบบครับ อย่าง All Pro แล้วก็ High Pro ครับ